बाहुं सहस्रमभिनिर्मित सायुधन्तं गिरिमेखलमुदित
พระพุทธศาสนาก่อกำเนิดขึ้นในชมพูทวีปคือประเทศอินเดีย แล้วแผ่ขยายไปทั่วทั้งทวีปเอเชีย กลายเป็นศาสนาหลักของหลายประเทศในภูมิภาคนี้ ในอินเดียเองพระพุทธศาสนาได้เจริญแพร่หลายจนกระทั่งถึงพ.ศ. 1700 เศษจึงได้สิ้นสุดลงเพราะปัญหาทั้งภายในและภายนอก ประจักษ์พยานที่ทำให้เราได้ทราบว่าพระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองจริง คือหลักฐานทางด้านโบราณคดีที่มีปรากฏทั่วไปในประเทศนี้ วันนี้เราจะพาท่านทั้งหลายไปชมโบราณสถานเหล่านั้นในรายการ ท่องแดนพุทธภูมิขอเรียนเชิญทุกท่านรับชมได้ณบัดนี้
बाहुं सहस्रमभिनिर्मित सायुधन्तं गिरिमेखलमुदित।
ขอเจริญพรท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้รายการท่องแดนพุทธภูมิก็ได้มาพบปะกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้เป็นตอนที่ 165 จะนำพาท่านทั้งหลายไปชมรูปแกะสลักพระศรีอริยเมตไตรอีกที่หนึ่ง นั้นก็คือที่มุลเบข หุบเขาลาดัก เราเดินทางออกจากสนามบินสุวรรณภูมิซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางของการเดินทาง มุ่งตรงไปทางด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือ นำพาท่านทั้งหลายมาชมที่นี่ผ่านโปรแกรม Google Earth จุดที่ทุกท่านเห็นขณะนี้ก็คือ รูปแกะสลักของพระศรีอริยเมตไตรซึ่งแกะสลักไว้ที่หินก้อนขนาดใหญ่ริมถนนที่นี่เรียกว่ามุลเบขอำเภอการคิลห่างจากตัวอำเภอ 40 กิโลเมตร และห่างจากเมืองเลซึ่งเป็นเมืองหลวง 180 กิโลเมตรทางทิศเหนือ ที่นี่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าหุบเขาพระวิยันแห่งลาดักก็ได้ อันเนื่องมาจากมีรูปแกะสลักที่ยังสมบูรณ์อยู่ เป็นรูปของพระศรีอริยเมตไตร เราเดินทางออกจากนครศรีนาคาหรือศรีนครซึ่งเป็นเมืองหลวงของรัฐชัมมูและกัสมีร์นั่งผ่านถนนแคบๆซึ่งเป็นถนนสองเลนมุ่งตรงไป ทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือของศรีนครจุดมุ่งหมายปลายทางที่เราจะไปนั้นก็คือเมืองมุลเบข ถนนก็เป็นถนนแคบๆสองเลนไต่ระดับสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งสูงสุด สองฝากฝั่งนั้นก็มีหิมะปกคลุมอยู่ทั่วไปอากาศก็หนาวเย็นเลยทีเดียว รถก็ขวักไขว่ บางจุดเนี่ยถ้ารถเสียเนี่ยติดยาวกันเลยทีเดียว เนื่องจากว่าไม่มีเส้นทางอื่นถ้าจะมาเมืองคารากินและมุลเบขต้องผ่านเส้นนี้เท่านั้น เราใช้เวลาเดินทางอยู่ยาวนานพอสมควรเหมือนกัน กว่าจะถึง เราก็มาถึงอีกจุดหนึ่งที่มีทัศนียภาพสวยงามเลยทีเดียวป้ายสีน้ำเงินเขียนว่าเทสบูบุตดาสแตจูนะก็คือ รูปแกะสลักพระพุทธรูปที่เทสบูไม่ไกลจากเมืองดรัสซึ่งเป็นเมืองที่อยู่ใกล้ชายแดนปากีสถานจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูด้วยกัน เราก็ข้ามถนนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดินลงไปฝั่งด้านซ้ายมือท่านทั้งหลายนะ ภูเขาน้ำแข็งสวยงามมากเลยทีเดียว ทัศนียภาพที่นี่นี่งดงามมาก เหมือนกับสวิตเซอร์แลนด์เลยทีเดียวอาตมาก็ไม่เคยไปแต่คิดว่าน่าจะประมาณนั้น จุดที่จะนำพาท่านทั้งหลายมาชมในวันนี้เนี่ยก็คือเป็นที่เก็บพระพุทธรูปที่ทำจากหินป้ายตรงนี้เขียนว่าสังรักษิตสมารักษ์ก็คือโบราณสถานที่ได้รับการคุ้มครอง ติดป้ายโดยกรมโบราณคดีของอินเดียจากนั้นเดี๋ยวเราไปชมข้างในกันว่าเป็นอย่างไรบ้าง ก็มีชาวพุทธที่เลหรือลาดักแห่งนี้ติดธงบูชาสักการะเต็มไปหมดเลยทีเดียว ภายในบริเวณด้านในนั้นก็มีรูปแกะสลักนี้ก็คือรูปพระศรีอริยเมตไตร ความสูงก็ประมาณ150 เซนติเมตรอยู่ในปางยืนแกะสลักที่แผ่นหินจากนั้นมาก็มา เป็นหินที่2ที่3มีเป็นลักษณะรูปสถูปแล้วก็ที่4ที่5ที่อาตมาจับอยู่ตรงนี้ก็เป็นพระบาทของพระศรีอริยเมตไตรแต่ว่าแตกหักไปก็เอามารวมกันไว้ที่นี่ปัจจุบันบริเวณแถวนี้ผู้คนส่วนใหญ่นั้นนับถือศาสนาอิสลามแต่ว่าในอดีตที่ผ่านมานั้นบริเวณแถวนี้ก็ล้วนแล้วแต่เป็นดินแดนของพุทธศาสนิกชน วันเวลาเปลี่ยนไปผู้คนก็เปลี่ยนไปเหมือนกันก็พาท่านทั้งหลายแวะมาดูรูปแกะสลักพระศรีอริยเมตไตรที่ข้างทาง ใกล้ๆกับเมืองดรัสซึ่งเป็นเมืองที่อยู่ใกล้กับชายแดนปากีสถานก็ซูมให้ท่านทั้งหลายได้เห็นชัดๆนิดนึงความสูงขององค์พระก็ไม่ได้สูงมาก 150-160 เซนติเมตรเท่านั้นแกะสลักใส่แผ่นหิน จากนั้นก็นำพาท่านทั้งหลายเดินทางต่อเส้นทางที่เราจะผ่านนั้นจะต้องผ่านเมืองการาคิน ออกจากการาคินก็ตรงไปยังเมืองมุลเบขเลยทีเดียว สองฝากฝั่งก็มีบรรยากาศที่สวยงามอย่างที่ท่านทั้งหลายเห็นขณะนี้ก็คือ ชาวบ้านก็เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะเป็นฝูงใหญ่เลยทีเดียวแพะแกะนั้นเป็นสัตว์ที่นำมาเป็นอาหารเป็นที่นิยมในหมู่ชุมชนชาวมุสลิมที่นี่บริเวณสองข้างทางที่เราจะไปที่เมืองมุลเบขนั้นทัศนียภาพค่อยๆเปลี่ยนไป ก่อนหน้านั้นจะมีพื้นที่ลุ่มแล้วก็สีเขียวเป็นที่ปลูกพืชของชาวบ้านที่นี่แต่ว่าพอมาถึงบริเวณแถวนี้ทัศนียภาพเปลี่ยนไปก็คือมีแต่ภูเขาที่แห้งแล้งจะหาต้นไม้เขียวๆบนยอดเขานั้นไม่มีเลย เนื่องจากว่าฝนตกน้อยมากที่นี่ เราออกจากเมืองการาคินมาได้ประมาณ40 กิโลเมตร ก็จะมาเห็นป้ายสีเขียวๆตรงนี้ พอผ่านทะลุเข้าไปฝั่งทางด้านขวานี่ก็จะเป็นค่ายทหาร ที่มีรั้วเหล็กกั้นอยู่ฝั่งด้านขวา ในที่สุดเราก็มาถึงจุดหมายปลายทางที่จะพาท่านทั้งหลายมาชมในวันนี้ พุทธสถานที่นำพาท่านทั้งหลายมาชมในวันนี้ก็คือ รูปแกะสลักพระศรีอริยเมตไตร หรือ ผู้คนท้องถิ่นที่นี่เรียกว่า จัมบา สแตจูหรือรูปแกะสลักพระศรีอริยเมตไตรนั่นเองแต่ว่าเรียกจัมบา แกะสลักไว้ที่หินก้อนเดียวที่ธรรมาชี้อยู่ตรงนี้ อยู่ริมถนนไปง่ายมาง่ายชมสะดวกก็จะถือโอกาสพาท่านทั้งหลายไปชมด้วยกัน พุทธสถานที่นี่นั้นเราเคยมา2 ครั้ง ครั้งที่ 1 นั้นก็คือในวันที่ 18 สิงหาคม 2549 ตอนนั้นเรามาด้วยกันหลายท่าน ก็ถือโอกาสถ่ายภาพ เป็นภาพวิดีโอจากกล้องดิจิตอลในปี 2549 ความคมชัดนั้นไม่มี แต่ว่าก็อยากจะนำเสนอให้ท่านทั้งหลายได้ชมบรรยากาศสมัยนู้น
ครับนี่เป็นหุบเขาที่เมืองมุลเบขนะครับ รัฐจัมมูแคชเมียร์วันที่ 18 สิงหาคม พุทธศักราช 2549 เรามาชมรูปปั้นโบราณแกะสลักอยู่ที่ หินขนาดใหญ่นะครับที่เมืองบุญเบก พระศรีอริยเมตไตรสี่พระหัตถ์นะครับ ด้านหน้านี้ก็จะเป็นวัดทิเบต สร้างครอบอยู่เบื้องหน้านะครับทำให้ทัศนียภาพหายไปพอสมควรเหมือนกัน นะครับเราก็ขึ้นมาอยู่บนที่สูง ครับเพื่อที่จะถ่ายภาพ องค์พระได้ชัดเจนยิ่งขึ้นครับ
เรามาอีกที่หนึ่งก็คือวันที่ 28 พฤษภาคม 2566 ในเดือนที่อินเดียพื้นล่างนั้นอากาศร้อนจัดเลยทีเดียว แต่ที่นี่อากาศประมาณ 5 องศาถึง 10 องศาบรรยากาศเย็นสบาย เรามาเดินมาสุดมุมทางด้านนี้ก็จะมีป้ายสีขาวตัวหนังสือสีแดงก็เขียนว่าไมตรียะบยัมปา ก็คือรูปแกะสลักพระศรีอริยเมตไตรนั่นเองส่วนป้ายด้านซ้ายมือสีเขียวๆนั้นก็เขียนว่า The Future Buddha ก็คือพระพุทธเจ้าในอนาคต ซึ่งจะมาเกิดในโลกมนุษย์นี้ พระศรีอริยเมตไตรนั้นเป็นพระพุทธเจ้าที่จะเกิดในโลกมนุษย์ และมีความพิเศษโดดเด่นกว่า หลายองค์ที่ผ่านมาข้อมูลของพระศรีอริยเมตไตรมีดังต่อไปนี้ 1. ชื่อเมือง เมืองที่จะมาเกิดนั้นชื่อว่าเกตุมวดี ก็คือเมืองพาราณสี ส่วนพระบิดาจะมีชื่อว่าสุพรหมพราหมณ์ พระมารดานั้นจะชื่อว่านางเมตไตรพรหมณี วรรณะของพระบิดานั้นก็จะเป็นวรรณะพราหมณ์ซึ่งเป็นวรรณะสูงสุดในความเชื่อของฮินดู ต้นไม้ที่จะตรัสรู้ก็คือต้นกากระทิง อายุของมนุษย์ในยุคนั้นจะอายุยืนถึง 80,000 ปีเลยทีเดียว เมื่อเราเห็นข้อมูลนี้แล้วก็ให้ท่านทั้งหลายได้รับทราบร่วมกันว่า ในสังคมไทยของเรามีเรื่องราวที่ผู้คนอ้างว่าเป็นพระศรีอริยเมตไตรลงมาจุติ ก็ขอท่านทั้งหลายอย่าได้สนใจเพราะพระไตรปิฎกพูดไว้ชัดเจนที่อาตมานำมาเสนอขณะนี้ หมายความว่าถ้าอายุมนุษย์ไม่ถึง 80,000 ปีแล้วพระศรีอริยเมตไตรก็จะยังไม่มาเกิดฉะนั้น ส่วนที่มีคนประกาศหรืออ้างตัวเองในสังคมไทยก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้รับทราบร่วมกันว่าเป็นอย่างไร จากนั้นก็จะพาท่านทั้งหลายเดินไปประตูทางเข้าวัดอันเนื่องจากว่าก่อนจะเข้าไปชมรูปแกะสลักพระศรีเมตไตรนั้นจะมีการสร้างวัดกั้นไว้วัดนี้สร้างอายุยาวนานถึงเกือบ800 ปีเลยทีเดียวเป็นศิลปะแบบทิเบตสังกัดนิกายเกลุกซึ่งเป็นนิกายหมวกเหลือง องค์ทะไลลามะซึ่งเป็นผู้นำสูงสุดของชาวพุทธทิเบตก็เป็นนิกายนี้เหมือนกันเดี๋ยวเราจะไปชมข้างในกันว่าเป็นอย่างไรบ้าง สำหรับพระสงฆ์นั้นไม่ว่านิกายไหนเข้าไปนั้นชมฟรีแต่ว่าถ้าเป็นฆราวาสนั้นก็จะต้องเสียค่าตั๋วเข้าชมถามแล้วก็ประมาณ20 รูปีเมื่อถามเจ้าหน้าที่แล้วก็เดินเข้าไปชมด้านในกันประตูทางเข้าก็ค่อนข้างเล็กและที่ผนังก็มีการวาดภาพเป็นท้าวจตุโลกบาลท้าวทศรถท้าววิรุณหกท้าววิรูปักษ์ท้าวกุเวนเป็นเทพทั้งสี่องค์ประจำในสวรรค์ชั้นจาตุมมหาราชิกา วาดไว้ตรงนี้จากนั้นก็พาท่านทั้งหลายเข้าไปชมด้านในกัน ภายในบริเวณด้านในของวัดนี้ก็จะเห็นรูปแกะสลักพระศรีอริยเมตไตรขอท่านทั้งหลายได้ทราบว่ารูปแกะสลักนั้นเก่ากว่าวัดมากอายุก็คือประมาณพ.ศ. 600 เศษๆสมัยราชวงศ์กุสานะเพราะมีอักษรจารึกเป็นอักษรขโรษฐี แกะสลักไว้ที่ฐานของพระศรีอริยเมตไตร แต่ว่า วัดนั้นสร้างมาในภายหลังก็คือประมาณพ.ศ. 1800 เศษๆซึ่งเป็นศิลปะแบบทิเบต อันเนื่องจากชุมชนเลลารักนั้น ได้รับอิทธิพลพุทธศาสนาจากทิเบตนั่นเอง แต่ว่ารูปปั้นนั้นเป็นอิทธิพลของคันธาระซึ่งเป็นลักษณะคล้ายๆกับฝรั่งเราก็เข้ามาชมภายในบริเวณด้านใน นี้ก็คือรูปแกะสลักพระศรีอริยเมตไตรที่มุลเบข ความสูงขององค์พระก็คือ 9 เมตร แกะสลักที่หินก้อนเดียวมีทั้งหมดอยู่ 4 กร แต่ละกรนั้นก็ถือสิ่งของแตกต่างกันไป อย่างเช่นพระหัตถ์ขวาที่แบลงมานั้นก็ถือพวงมาลา ฝั่งทางด้านซ้ายก็ถือหม้อน้ำ ด้านข้างนั้นก็ยังมีรูปแกะสลักเป็นบริวารของพระศรีอริยเมตไตรนั่นเอง องค์นี้แกะสลักได้สวยงามเนียนมากดีกว่าพระศรีเมตไตรที่หุบเขาซูรูมากเลยทีเดียว ฝั่งทางด้านซ้ายใกล้ๆกับพระบาทเหนือพระบาทเล็กน้อยนี่ก็มีรูปแกะสลักเป็นบริวารของพระศรีอริยเมตไตรนั่นเอง พระศรีอริยเมตไตรนี้ เคยมีการถ่ายภาพไว้ที่เก่าที่สุดนั้นก็คือพ.ศ. 2393 หรือปีค.ศ. 1850 เป็นภาพเก่าอย่างที่ทุกท่านเห็นในภาพขณะนี้ ภาพต่อมานั้นก็เป็นพ.ศ. 1505 หรือปี 1962 ก็เป็นภาพขาวดำ เห็นรูปแกะสลักชัดเจนเลยทีเดียว อันเนื่องจากตัวอาคารของวัดค่อนข้างเล็กยังไม่ได้ขยายใหญ่โตเหมือนในปัจจุบันนี้ก็เลยเห็นภาพชัดเลยทีเดียว จากนั้นก็จะพาท่านทั้งหลาย เดินวกขวาขึ้นไปชมด้านบนกัน ปกติถ้าไม่ใช่พระสงฆ์เขาไม่อนุญาต เราเป็นพระก็เลยอนุญาตเป็นกรณีพิเศษขึ้นมาชั้นสองของอาคารของวัดเปิดประตูแอดเข้าไปอันนี้ไม่มีอะไร เราก็ถือโอกาสถ่ายจากหน้าต่างของวัดชั้นสอง ก็มองไม่ค่อยชัดนักแต่ว่าก็เห็นสัดส่วนพระศรีเมตไตรนั้นก็ค่อนข้างสมบูรณ์เลยทีเดียวอย่างที่อาตมาเคยเล่าให้ท่านทั้งหลายฟังว่าชุมชนชาวพุทธที่หุบเขาเลลาดักนี้ได้รับอิทธิพลพุทธศาสนาวัชรยานแบบทิเบตในขณะเดียวกันก็มีความเชื่อเรื่องของพระศรีอริยเมตไตร มากเลยทีเดียว พูดได้ง่ายว่าจะเรียกว่าหุบเขาพระศรีอริยเมตไตรก็ได้เพราะทุกวัดทุกที่นั้นล้วนแล้วแต่มีรูปปั้นหรือรูปแกะสลักพระศรีอริยเมตไตรประดิษฐานไว้ให้คนกราบไหว้สักการะบูชาเต็มไปหมดเลยทีเดียว เราเข้ามาด้านในบริเวณนี้ก็จะมีห้องเก็บคัมภีร์อยู่ฝั่งทางด้านซ้ายแล้วก็มีท่านริมโปเช่ก็คือพระลามะผู้ใหญ่ซึ่งเป็นหัวหน้าของคณะสงฆ์ตั้งไว้ตรงนี้จากนั้นเราก็ถือโอกาสลงไปชั้นล่างแล้วก็มีโอกาสเข้าไปแวะเยี่ยมกับท่านลามะซึ่งประจำอยู่ที่วัดท่านก็ต้อนรับด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใสท่านกำลังสวดมนต์อยู่เป็นสัทธรรมบุญทริกสูตรเป็นพระสงฆ์ในนิกายเกลุกท่านก็มาจำพรรษาอยู่ที่นี่ถามแล้วได้ความว่ามีประมาณ 4-5 รูปท่านก็ยื่นเอาของหวานนะที่เป็นสีขาวๆมาชิมหวานมากเลยทีเดียว บริเวณด้านหน้าในกระจกนี้ก็จะเป็นรูปแกะสลักพระอวโลกิเตศวรส่วนฝั่งทางด้านนี้ที่เป็นอาสนะนั่งนั้นก็คือที่ประทับขององค์ทะไลลามะหรือองค์ดาไลลามะผู้นำสูงสุดของชาวพุทธทิเบต แม้ว่าเขตหุบเขาเลลาดักนั้นจะเป็นส่วนหนึ่งของอินเดีย แต่ในความเชื่อของพุทธศาสนาแบบทิเบตนั้นองค์ทะไลลามะก็ยังเป็นผู้นำจิตวิญญาณที่สูงสุดที่จะต้องมีการ ทำเป็นอาสนะที่ประทับไว้ให้พระองค์ทุกที่ทุกแห่งไปทุกวัดเลยทีเดียว ทางด้านนี้ก็เป็นภาพวาดพระพุทธรูปพระอวโลกิเตศวรพระโพธิสัตว์วาดไว้สวยงามเลยทีเดียว รวมทั้งเทพต่างๆด้วย จากนั้นก็พาท่านทั้งหลายขึ้นมาดูมุมสูงฝั่งตรงกันข้ามกับรูปแกะสลักพระศรีอริยเมตไตรซึ่งเป็นหินก้อนเดียวโผล่ขึ้นมาบรรยากาศที่เรามานั้นก็ค่อนข้างเย็นสบายมองไปชมทัศนียภาพก็ค่อนข้างเป็นภูเขาที่แห้งแล้งไม่มีต้นไม้เขียวขจีเกิดขึ้นอันเนื่องจากฝนตกน้อยมากที่นี่ จากนั้นก็จะพาท่านทั้งหลายมาดูภาพมุมสูงซึ่งเราได้นำเอาโดรนถ่ายทำให้ท่านทั้งหลายได้ชมบรรยากาศด้วยเพื่อให้เห็นภาพมุมสูง ซึ่งก็สวยงามแปลกตาจะสังเกตเห็นว่ามีบางยอดเขานั้นก็จะมีหิมะปกคลุมอยู่บนยอดเขาสูงๆที่เป็นสีขาวๆบรรยากาศสวยงามเลยทีเดียวนี่ก็คือภาพมุมสูงภายในบริเวณด้านหน้าของมุลเบขหลังคาของวัดนั้นเอากระเบื้องสีแดงมาใส่ทำให้แปลกหูแปลกตาไปพอสมควรเหมือนกันชุมชนที่นี่นั้นส่วนใหญ่นับถือพุทธศาสนากระจายกันอยู่ตามหุบเขาแล้วก็มีแม่น้ำไหลผ่านก็ถือว่าสวยงามมากๆนี้ก็คือรูปแกะสลักพระศรีอริยเมตไตร นำมาให้ท่านทั้งหลายได้ชมในวันนี้ที่เมืองมุลเบขสหภาพลาดักเขตปกครองตัวเองประเทศอินเดีย ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมวิดีโอในคราวครั้งนี้พบกันใหม่ในตอนต่อไปขอเจริญพร